มีกรณีของเซ็นทรัลที่เมื่อวานบอกถ้าพาดหัวให้มันเนี่ย
อือฮึ ครับ
ต้องบอกว่าเซ็นทรัล ท้าชน ซี พี นะ
อ่านะครับ <laughs> ครับ
ธุรกิจ ขายส่ง
อ่า
นะแต่เทียบกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนเนี่ยอันนี้ว่ากันตามหน้าเสือด้วยความเคารพ
อือฮึ ครับ
คือเซ็นทรัลเขาเคยวัดกับ ซี พี มาแล้ว
อืม
ในเรื่องของร้านสะดวกซื้อ
อ่าใช่
ใช่ไหม
ครับ
คือ ซี พี ทำมาก่อน
ครับ
เซ็นทรัลก็คิดว่าจะไปช่วงชิง Market Share ก็ได้มาในบางส่วนแต่ดูแล้วมันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วจากการเป็นผู้บริโภค
อือฮึ อือฮึ
จากการเป็นผู้ใช้บริการเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ว่ากันตามตรงอีกนะไม่ได้ take side แต่ต้องบอกว่าด้วยระบบการบริหารจัดการของ
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
ฝั่ง ซี พี เนี่ยในร้านสะดวกซื้อ
อือฮึ อืม
มันดูเซ็กซี่มีมิติ
อืม อ่า
มากกว่าฝั่งของเซ็นทรัล
อ่าอ่าใช่ใช่
นะฮะ เอาทั้ง เรื่องของระบบบริหารจัดการในภาพกว้างหรือจะลงไปใน
อือฮึ
detail อย่างเช่นการจัดวางสินค้า
ครับอ่า
เดินเข้าไปแล้วมีสินค้าประเภทไหนวางอยู่ตรงไหน
อ่าอ่าอ่า
มันมีความแตกต่างและผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกได้แต่มาครั้งนี้เซ็นทรัลเขาขอ
ครับ อืม ครับ
return return มา
ครับมาจบ
มา
มา
ท้าชน ซี พี อีกรอบ
อ่า
ในธุรกิจค้าส่ง
อ่า
เมื่อวานได้นำเสนอไปเบื้องต้นแล้วเอารายละเอียดเพิ่มเติมสักหน่อย
ครับ อือฮึ ครับก็แน่นอนนะครับเอาส่วนที่ว่าเบื้องต้นในในแง่ของกลุ่มเซ็นทรัลที่เขาท้าชนก็คือว่าเนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยทางเซ็นทรัลเองก็ประกาศรุกเข้าสู่ธุรกิจค้าส่งอาหารนะครับเขาใช้แบรนด์ชื่อว่า Go Wholesale นะซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับร้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นลักษณะของ บี ทู บี นะครับก็แน่นอนนะครับว่ามันก็คล้ายคลึงกับเอาง่ายๆคือถ้าเปรียบเทียบในตลาดตัวนี้ก็คือ แมคโครหรือว่าตัวของ ซี พี Extra ในปัจจุบันนั่นเอง อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะขยายสาขาในช่วงของปีนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันก็เอาง่ายๆคือรุกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับค้าส่งอาหารเนี่ย ถือว่าเป็น ตัวธุรกิจใหม่นะที่จะสร้างการเติบโตในกลุ่มของเซ็นทรัลอันนี้เป็นเบื้องต้นของกลุ่มเซ็นทรัลที่ประกาศตัวออกมาชัดเจนก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับนะฮะ
ในมุมของการวิเคราะห์
ครับ
เป็นยังไง
ครับ
สำหรับประเด็นนี้
อ่าก็อย่างกรณีอย่างที่คุณเอกภวินสุนทราภิชาตินะครับผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับก็เปิดเผยนะครับว่าแน่นอนแล้วครับว่าจุดที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือว่าเบื้องต้นในระยะสั้นอาจจะเป็นเชิงลบสำหรับ ซี อาร์ ซี ก่อนเนื่องจากว่าต้องมีการลงทุนต้องมีอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่จะ
อืม
มีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นระยะสั้นอาจจะเป็นผลเชิงลบอยู่ในเชิงของผลประกอบการที่อาจจะต้นทุนอาจจะถูกผลักไปตรงในส่วนที่มีการขยายสาขาเพิ่มเติมอะไรต่างๆตัวนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้ามองในระยะกลางหรือยาวถือว่าน่าจะดีสำหรับ ซี อาร์ ซี เพราะอย่างน้อยก็เป็นธุรกิจใหม่ที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นมานะครับในมุมของทาง InnovestX ก็มองเป็นเชิงบวกนะในระยะยาวแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายสิ้นปีไว้ที่ สี่สิบแปด บาท อันนี้มองในเชิงของว่า
เดี๋ยวก่อนสี่สิบแปด บาท
อ่า สี่สิบแปด
นะอันนี้เป็นระยะยาวมองว่ามันจะเป็นผลบวกในระยะยาว
อ่า อ่าใช่แล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของ InnovestX นั่นเองนะครับนะฮะ นะครับ
การเปิดตัวธุรกิจค้าส่งอาหาร
อือฮึ
แบรนด์ Go Wholesale
ครับ
นะฮะของทาง ซี อาร์ ซี เนี่ยก็คงจะสืบเนื่องมาจากการเล็งเห็นถึงศักยภาพนะครับของตลาดค้าส่งอาหารในประเทศไทยที่ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมาก สาขาแรกนี่
อือฮึ
จะเปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แล้วนะ
ครับอือฮึ
เปิดบนถนนศรีนครินทร์
อือฮึ
แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะฮะปี
ครับ
หกหก จะมีการเปิดสาขาที่เชียงใหม่
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงธันวาคมคือช่วงสิ้นปี จะมีการเปิด สองสาขาคุณสุภชัย หนึ่งที่อยู่ที่พัทยา
ครับ
กับอีกหนึ่งสาขาอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะ โดยตั้งเป้าที่จะขยายให้มีการครอบคลุมทั่วทั้งประเทศเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยวางเป้าหมายระยะ ห้า ปี ว่าธุรกิจค้าส่งของกลุ่มเซ็นทรัลจะมียอดขายอยู่ที่ หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาทต่อปี โดยมองว่าเป็นโอกาสในการเติบโตของยอดขายตามขนาดตลาดค้าส่งในประเทศไทยซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดหก ล้านล้านบาท แล้วก็ตั้งเป้าจะมีสาขาให้บริการ สี่สิบถึงห้าสิบ สาขา โดยวางงบลงทุนระยะ ห้า ปีไว้ที่ สองหมื่น ล้านบาท โดยในแต่ละสาขานั้นจะมีพื้นที่เฉลี่ย ตกอยู่ เจ็ดถึงแปดพัน ตารางเมตร
อือฮึ
และก็คาดว่าแต่ละสาขานั้นจะถึงจุดคุ้มทุน หรือจุด break even point ประมาณ สอง ปี
อือฮึนะครับอันนี้ก็ดูแผนก็ชัดเจนนะในแง่ของการขยายสาขาต่างๆเริ่มตั้งแต่สาขาแรกที่ศรีนครินทร์ในวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด ก็เดือนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับนะฮะ
เพิ่มเติมนะฮะทางบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ ก็กำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น ซี อาร์ ซี เช่นกันให้ราคาเป้าหมายไว้ที่
ครับ
สี่สิบเก้า บาท คาดการยอดขายปีนี้นะฮะทั้งปีจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ แปดพันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ก็ถือว่าขยายตัวเพิ่มขึ้น รวมถึงคาดการณ์ในส่วนของ Go Wholesale น่าจะช่วยทำให้ ซี อาร์ ซี นั้นสามารถขยายธุรกิจ บี ทู บี นะฮะไปยังยอดขายรวมนะฮะจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วง ห้า ปีข้างหน้า
อืมนะครับแล้วก็ในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์ กรุงศรีพัฒนสินนะครับมองว่า Go Wholesale นี้คาดว่าจะเกิด downside นะฮะมากกว่า upside ในช่วงระยะสั้นนะฮะกับประมาณการกำไรนะฮะจากแนวโน้มการแข่งขันในธุรกิจที่เข้มข้นขึ้นแต่ก็ยังคงแนะนำซื้อนะลงทุนสำหรับ ซี อาร์ ซี นะครับให้ราคาเป้าหมายในปี สองพันสิบเจ็ด ไว้ที่ สี่สิบหก บาทด้วยกันนะครับขณะกันอีกบริษัทหลักทรัพย์ก็คือหยวนต้านะครับก็มีแนะนำซื้อ ซี อาร์ ซี ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท แปดสิบ สตางค์ด้วยกันนะครับโดยคาดการณ์ว่าผลการดำเนินงานในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยจะเติบโตได้มากกว่าช่วงของครึ่งปีแรกนะครับและไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นช่วงไฮซีซั่นของธุรกิจด้วยก็ถือว่าเป็นจุดที่จะทำกำไรสูงสุดในแต่ละปีนั่นเองนะครับ
ในมุมของทางการตลาดนี่คุณสุภชัยว่า
ครับ
Go Wholesale นี่จะมีความน่าสนใจมากกว่า เอ่อแมคโครอย่างไรไหมฮะ
เอ่อผมว่ามันเป็นจุดที่มันจุดเชื่อมมากกว่าว่าคือเนื่องจากว่าตัวของเซ็นทรัลเนี่ยเขามีค้าปลีกของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ห้างสรรพสินค้าต่างๆมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้จุดที่เขาเชื่อมตรงในระหว่างตัวของเอ่อค้าส่งตัวเนี้ยไปสู่ค้าปลีกของเขา มันจะต่อยอดได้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 มากขึ้นประโยชน์ที่จะได้มากกว่านะครับ
ครับ อืมแต่
ในสาขา
ของกลุ่มซีพี
ครับ
เขาก็มีค้าปลีกด้วยนี่
มีค้าปลีกครับแต่เขาก็จะมีในส่วนของที่เป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับตัวที่เป็น Discount Store พวก
อืม
ตัว
โลตัส
โลตัสซึ่งถ้าดูแล้วเปรียบเทียบโอเคโลตัสสาขาก็อาจจะ ดูมีมากกว่ากลุ่มเซ็นทรัลแต่ในแง่ของ ลูกค้าที่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นฐานลูกค้าที่เป็นฐานลูกค้าที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าถ้าฐานลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับตัวของโลตัสเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นฐานลูกค้าที่เป็นของเซ็นทรัลก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะพรีเมียมขึ้นมานิดหนึ่งเป็นระดับกลางขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
อืม อ๋อ
เพราะเขาขายในห้างเซ็นทรัลถูกป่ะฮะใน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 ซูเปอร์มาร์เก็ตของเขา
อ่า คือ Lotus เนี่ยเป็นถือว่าเป็น discount store ถูกไหม
อ่าเป็น discount store นะครับ
อ่า ฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจากกลุ่มของ
อือ ครับ ฮะ
Central
อ่าใช่มีความแตกต่างกัน
Central นี่อาจจะพรีเมียมขึ้นมาสักหน่อย
อ่าใช่ใช่พรีเมียมขึ้นมานิดหนึ่ง
นะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่บอกว่าอันไหนพรีเมียมกว่ากัน อันไหนด้อยกว่ากันไม่ใช่นะ
อ่า
แต่แค่กำลังจะแจกแจงว่าเอ๊ะ
อ่าใช่ครับ ฮะ
ระหว่างแมคโครที่ทำอยู่
อือฮึ
กับ Go Wholesale ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมก็คืออาจจะแตกต่างกันในแง่ของกลุ่มเป้าหมาย
อ่าใช่กลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็
โอเค
อีกอันหนึ่งก็คือต้องดู margin ด้วยนะสุดท้ายแล้วเพราะว่าในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มฐานลูกค้าของเซ็นทรัลเนี่ยอาจจะราคาอาจจะพรีเมียมกว่าไหม
อืม
margin จะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องดูนะต้องดูนะครับเพราะโดยปกติแล้วก็แน่นอนฮะในเชิงปริมาณเนี่ยยังไงก็สู้แมคโครไม่ได้แต่ในเชิง
อืม
ราคาเนี่ยต้องดูเหมือนกันว่า margin เนี่ยใครจะดีกว่ากันนะครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่อง Margin เนี่ยผมก็นึกถึงอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
คือถ้าเป็นกรณีของแมคโครขยายสาขาใช่ไหม
อือฮึ อ่า
เขาก็มีอยู่สองอย่างคือไม่ไปหาซื้อที่ผืนใหม่เลย
ครับ อือฮึ
ก็ต้องไปหาเช่าที่
อ่าใช่
แต่มันก็จะเป็น stand alone ของตัวเองอยู่อย่างนั้น
อ่าใช่แล้วนะครับ
แต่เซ็นทรัลเนี่ยเขามีห้างสรรพสินค้าอยู่แล้ว
อืมใช่
แล้วภายใต้แบรนด์เขาเนี่ยก็ยังมีสินค้าประเภทอื่นๆที่เป็นห้างอื่นๆ
ครับ อืม
อยู่อีกด้วย ตรงนี้การจะไปใช้พื้นที่ที่มันคาบเกี่ยวกัน
อ่า อืมฮึ
มันจะช่วยลดต้นทุนในการลงทุนหรือเปล่า
อ่าเออเออเออน่าสนใจนะ
แล้วจะทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
ขายของออกไป
อือฮึ
ราคาสินค้าอาจจะไล่เลี่ยกัน
อืมอืม
แต่ด้วยความที่ต้นทุน
ครับ
ของฝั่งเซ็นทรัล
อือฮึ
สมมุติว่าน้อยกว่า
อืมอืม
มันก็เลยจะทำให้ตัว margin นั้นดีกว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
ตัวของแมคโครหรือไม่
อ่าเอออันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีจุดก็เรียกว่าจุดที่เป็น
อืม
discount ไอตัวตัวเป็นตัวที่เป็นจุดที่ขายเนี่ยดูเหมือนจะมีมากกว่าหรือเปล่านะครับนะฮะนะฮะ
อืม นะ ก็รอติดตามนะฮะ
ครับ
กลับคืนสู่สังเวียน นะเซ็นทรัลขอฟาดกับ ซี พี อีกสักครั้งหนึ่ง
อ่าก็ต้องบอกว่างานเนี้ยมาในรุ่นต้องบอกว่าถ้าเป็นค้าส่งนี่จะเป็น เอ่อเฮฟวีเวทขึ้นมาไหมถ้าดูจากจากที่เป็นเป็นเป็นลักษณะของร้านค้าสะดวกซื้อเนี่ยจะเป็นรุ่นเล็กไหม
อืม
ในเชิงของในเชิงของขนาดนะในเชิงของขนาดธุรกิจนะ
แต่อันนี้ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าที่บอกว่าเซ็นทรัลท้าชน
เออหรือเปล่า อ่า
เซ็นทรัลฟาดกับ
ครับ
ซี พี
อ่าฮะ
อันนี้เซ็นทรัลเขาไม่ได้พูดนะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
เซ็นทรัลเขาไม่ได้พูดแต่เราแค่จับประเด็นเนี่ย
เออ ครับ
นะฮะมาเขย่าขวด
อืมอืมอืม
ให้มันตกผลึก
ครับ
เพราะการประกาศเข้าสู่ธุรกิจค้าส่งแบบนี้
โอ้โห
ถ้าไม่ใหญ่จริงทำไม่ได้
อืมไม่ใช่จริงก็ไม่ได้
เพราะซี พี เขาเป็นเจ้าตลาด
ครับอืม
นะฮะก็ต้องระดับเซ็นทรัลนี่แหละถ้าจะมีใครไปขอแบ่ง
<laughs> ครับ อืม
Market Share มา
เออ
ได้ก
อ่าฮะ
็คงจะหนีไม่พ้นต้องเป็นกลุ่มเซ็นทรัลนี่แหละ
เออเออนะครับ
นะฮะอันนี้เราจึงหยิบจับมาตั้งเป็นประเด็นนะฮะว่านี่คือการท้าชน
อืมท้าชน
ทางธุรกิจ
อ่า ทางธุรกิจนะนะครับ
เออ